สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้นะคะพี่กัลกลับมาแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทายกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงค่ะ วันนี้พี่กัลก็จะมาไลฟ์ความรู้ในเรื่องของ 12 วิธีป้องกันนะคะ ปัญหาการกินในลูกน้อยค่ะพ่อแม่หลายท่านมีปัญหาเรื่องของลูกกิน ลูกไม่ยอมกิน ลูกกินน้อยนะคะทำให้เกิดความเครียดเนอะหลายท่านก็มาถามพี่กัลค่ะ ทีนี้ค่ะเวลาที่เราเลี้ยงลูกค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาค่ะ ก็เลยอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยรู้ถึงวิธีการป้องกัน ว่าจะทำยังไงลูกของเราเนี่ยที่กำลังเติบโตค่ะ จะไม่มีปัญหาเรื่องของการกินอาหาร การกินข้าวนั่นเองค่ะ ปัญหาในการกินลูกที่พ่อแม่มักเจอแล้วมาปรึกษาพี่กัลมีอะไรบ้างนะคะ ใครมีตามนี้กดตามหัวข้อค่ะ ใครมีปัญหาเรื่องของลูกอมข้าวไม่กินข้าวไม่เคี้ยวข้าวกด1ค่ะ ข้อที่2ใครมีปัญหาเรื่องของลูกกินข้าวน้อยไม่ค่อยกินข้าวกด2ค่ะ สองข้อแล้วเนาะปัญหาเรื่องของการกินนะคะ สำหรับ2ข้อนี้ใครมีปัญหาข้อ1กด1ใครมีปัญหาข้อ2กด2ค่ะ จะได้รู้ว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่มีปัญหาอะไรกินปัญหาการกินของลูกเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเพราะวันนี้พี่กัลจะบอกวิธีป้องกันถามว่าเราควรเริ่มทำตอนไหนก็คือตั้งแต่เริ่มมื้อแรกลูกเลยก็ได้ในบางข้อนะคะบางข้อก็อาจจะให้ลูกโตหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่กัลจะบอกละกันว่าแต่ละข้อเนี่ยควรทำ เมื่อลูกวัยประมาณไหนค่ะเดี๋ยวคุณพ่อแม่อาจจะสงสัยว่าลูกวัยนี้ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณณัฐพลนะคะ ลูกหิวทั้งวันเลยครับกินแล้วก็ผ่านไป1ชั่วโมง ก็หิวนะคะ6ขวบนะคะ ไม่แน่ใจว่าเราจัดอาหารให้เพียงพอกับการใช้พลังงานของเขาหรือเปล่านะคะเช่นถ้าเขาเล่นเยอะใช้พลังงานเยอะเขาจะหิวบ่อยได้นะคะกด1นะคะคุณแม่ทองศรีนะคะ กด1คือมีปัญหาเรื่องอมข้าวไม่เคี้ยวข้าวไม่กลืนข้าวนะคะกด2คือมีปัญหากินข้าวน้อยไม่กินข้าวนะคะ กด3คือมีปัญหากินข้าวมากนั่นเองค่ะเหมือนของคุณพ่อณัฐพลนะคะ มาดูวิธีป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้ข้อแรกค่ะ คือวันนี้ที่ไลฟ์วิธีป้องกันเพราะว่าเคยไลฟ์เรื่องการแก้ปัญหาไปแล้วนะ ข้อแรกค่ะเราต้องจัดเวลาอาหารนะคะให้สมาชิกทุกคนนะคะนั่งร่วมโต๊ะพร้อมกันนะคะ เป็นไปได้อย่าพยายามใช้อุปกรณ์สื่อสารโทรทัศน์นะคะหรือว่าจอต่างๆระหว่างมื้ออาหารเพราะว่าลูกจะได้สนใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าค่ะ นะคะ ข้อแรกนะคะถามว่าลูก6เดือนจะจัดมื้ออาหารให้เข้ากับพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงอันนี้จะต้องเริ่มตอนที่แบบลูกกินอาหารเหมือนผู้ใหญ่ก็ได้นะคะสัก1ปีนะคะ 2ค่ะ ข้อที่2วิธีนะคะ ป้องกันการปัญหาการกินในอนาคตเนี่ยกำหนดเวลาการกินอาหารไม่ให้นานเกินไป ไม่ควรเกิน30นาทีค่ะ ไม่งั้นลูกจะอมข้าวค่ะ เขาก็กินสมมติยิ่งดูจอไปนะคะ กินปุ๊บไม่เคี้ยวเฉยนะคะ ก็กิน ใช้เวลากินนานเกินไปทำให้อิ่มแล้วก็ไม่กินอาหารนะคะ อมข้าวไม่กลืนนะคะ อีกอย่างหนึ่งการที่เรากำหนดเวลาอาหารให้กับลูกเนี่ยมันก็จะทำให้เขารู้ว่าเขามีเวลากิน30นาที แล้วเขารู้เขาต้องกินให้อิ่มเพื่อเขาจะได้อยู่ได้นะคะ3ค่ะกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับมื้ออาหารให้ ลูกปฏิบัตินะคะ เช่นนั่งอยู่บนเก้าอี้จนอิ่มก็คือฝึกให้นั่งเก้าอี้กินนั่นเองค่ะไม่เดินตามป้อนค่ะ ใช้ช้อนตักอาหารค่ะ นะคะ ห้ามบ้วนอาหาร ห้ามขว้างอาหาร ห้ามคายอาหารค่ะ กินแล้วก็ต้องกลืนค่ะ ก็ต้องบอกเขาแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็บอกไปตั้งแต่เด็กนั่นแหละ แต่ว่าถามว่าเขาจะทำได้ดีเมื่อเขาโตขึ้นนะ เขาอาจจะ 6-7 เดือน 8 เดือนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก เขาอาจจะขว้างอาหาร เพราะว่าพัฒนาการหยิบจับเขามันเป็นแบบนี้ ก็ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องสอนนะคะ ข้อที่4นะคะ ต้องบอกให้ลูกทราบกฎเกณฑ์ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลทุกครั้งที่เริ่มมื้ออาหารนะคะ ลูกจะได้ปฏิบัติตามนะคะ เชิญชวนให้ปฏิบัติตาม เมื่อเขาทำได้แล้วก็ อย่าลืมชื่นชมด้วย แล้วพ่อแม่เองก็ต้องมีความสม่ำเสมอในการปฏิบัติ เช่น วันนี้บอกให้ลูกทำแบบนี้ อีกวันนึง เอา ไปตามป้อนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเรียนรู้แล้ว ก็คือกฎเกณฑ์ไม่ได้มีไว้ให้ปฏิบัตินะคะ เราก็ต้องสม่ำเสมอนะคะ ในการปฏิบัติด้วยเนาะ แล้วก็ต้องพูดแบบ ให้มันแบบนุ่มนวลนะคะ ไม่เชิงบังคับมากเกินไปนะ เพราะว่าถ้าเป็นวัยต่อต้านพวกวัยทอง1ขวบ2ขวบเนี่ยบางทีก็จะต่อต้านนะคะ ข้อที่5ค่ะ ต้องตักอาหารในปริมาณที่ แต่น้อยที่เด็กจะกินหมดนะคะ ถ้าลูกเราเป็นคนกินน้อยก็ตักให้น้อยหน่อย แล้วถ้าเกิดหมดแล้วค่อยเติมใหม่นะคะ เขาบอกไม่ให้บังคับนะ ไม่ใช่บังคับเด็กให้กินหมดจาน อย่างหนึ่งคือที่กันเห็นคือส่วนใหญ่บางทีพ่อแม่เนี่ย จะให้อาหารเกิน ความต้องการของเด็ก เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเด็กต้องการปริมาณอาหารเท่าไหร่ทำให้พอตักเยอะปุ๊บลูกกินน้อยก็เกิดความเครียด ลูกกินน้อยก็เกิดไปบังคับ พอไปบังคับเกิดอะไรขึ้น เกิดการฝังใจ เกิดทัศนคติไม่ดีต่อการกินค่ะ ลูกก็เลยไม่ค่อยชอบกินข้าว บางคนโดนบังคับเยอะๆใช้การอมข้าวไม่กินข้าวเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้นิดนึง เราต้องรู้นะว่าเด็กต้องกินขนาดไหนนะคะ ข้าวเนี่ยก็ประมาณ1ทัพพีนะ1ขบขึ้นไปต่อมื้อนะคะ ไม่เยอะเกินไป1ทัพพีก็ขนมปัง1แผ่นเองนะคะ ถ้าเปลี่ยนจากหมวดข้าวก็เป็นหมวด เปลี่ยนจากข้าวเป็นขนมปังหมวดทดแทนเนี่ยก็จะเป็นขนมปังแค่แผ่นเดียวนะคะ ข้อที่6ค่ะให้เด็กมีส่วนร่วมในการสนทนานะคะเวลาอาหารก็ควรเป็นเวลาที่พูดเรื่องดีๆไม่ใช่เป็นเรื่องสั่งสอน นะคะ พูดชื่นชมในความดีที่เขาทำได้นะคะไม่สั่งสอนหรือตักเตือนเขาระหว่างกินข้าวมันทำให้เสียอารมณ์เหมือนเราเหมือนกันเนาะเราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าเรากำลังกินข้าวอร่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ พอรับรู้เรื่องราวไม่ดีหรือว่ามีคนมาว่าเราขณะกินแล้วก็บดอารมณ์กินข้าวเด็กก็เหมือนกันค่ะ ข้อที่7ค่ะเราอย่าลืมชมลูกนะเมื่อลูกนั่งโต๊ะกินข้าวได้ถึง30นาทีลูกกินข้าวหมดจานนะคะ ลูกกินอาหารที่หลากหลายอย่างเงี้ยค่ะเราก็ควรชมเขาเขาก็จะได้แบบว่า เฮ้ยมีแรงเสริมเนาะแล้วก็เขาก็จะจดจำว่าเขากินแบบนี้พ่อแม่จะชอบเขาก็จะได้ปฏิบัติในครั้งต่อไปค่ะ ข้อที่8แล้วถ้าเกิดลูกไม่ปฏิบัติตามกฎต้องทำยังไงคะ ตักเตือนก่อนนะคะถ้าตักเตือนนะคะว่าไม่ได้นะคะทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยต้องตักเตือนนะคะ ตักเตือนให้ลูกนะคะแล้วถ้าเกิดกิน30นาทีไม่กินก็คือเก็บไว้ให้หิวอีกมื้อนึงนะคะแบบนี้นะคะ เมื่อกำหนดเวลาแล้วนะคะก็ต้องเก็บเลย30นาทีคือเก็บจานเลยนะคะไม่ยืดเยื้อเพราะเป็นการบอกว่าหมดเวลาเพราะงั้นลูกเขาก็จะไม่เชื่อไหนแม่บอกว่า30นาทีชั่วโมงนึงแล้วแม่ยังไม่เห็นเก็บจานเลย นี่นะคะ ข้อที่10ค่ะกรณีลูกกินน้อยหรือไม่ยอมกินส่วนใหญ่แล้วเราจะแพ้ทางลูกค่ะเราก็จะไปเอานมมาเสริมให้เราก็จะเอาขนมมาให้กินเพราะกลัวว่าลูกจะไม่มีพลังงาน ช่วงฝึกเนี่ยเราจะบอกพี่ก็จะบอกว่าเราจะไม่ให้อาหารว่างหรืออาหารอื่นหรือนมเลยนะคะขณะเวลาที่ลูกกินน้อยเพราะไม่งั้นเขาจะเรียนรู้ว่าฉันไม่กินก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันก็มีขนมกินเดี๋ยวฉันก็มีนมกินฉันก็อิ่มเหมือนกันทำไมฉันจะต้องกินข้าวที่ฉันไม่ชอบ เขาก็เรียนรู้แบบนี้แล้วใช่ป่ะพอถึงการกินข้าวเขาก็ไม่กินนะคะ30นาทีแม่เก็บก็เก็บไปเพราะเดี๋ยวเขาจะได้กินนมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเราต้องฝืน อดมื้อนึงไม่เป็นไร นะคะอดก็คือเขากินบ้างกินน้อยใช่ไหมคะมื้อกลางวันนะคะแต่ถึงเย็นนะคะ ก็จัดให้ทีนี้กินเรียบเชื่อพี่แต่ถ้าเกิดแล้วว่ามื้อกลางวันไม่กินเราไปเสริมนู่นนี่นั่นให้เขา มื้อเย็นเขาก็จะไม่กินอีกนะคะนี่ก็จะเกิดปัญหาแน่นอนนะคะ ข้อ11นะคะวิธีปฏิบัติอย่าให้อาหารว่างที่มากเกินไปนะคะการให้อาหารว่างมากเกินไปนะคะถึงแม้ว่าอาหารว่างจะมีคุณค่า อาหารว่างต้องมีคุณค่าก่อนนะถึงแม้และก็ถ้าอาหารว่างมีคุณค่าก็ไม่ให้มากเกินไปเพราะลูกก็จะไม่กินข้าวเมื่อถึงมื้อข้าวนะคะ ข้อ12ค่ะกรณีที่ลูกทำกติกากฎกติกานั่งกินข้าว30นาทีกินข้าวหมดจานกินได้หลากหลายแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องไปบอกกฎกติกาซ้ำๆทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาปฏิบัติได้แล้วแต่สิ่งที่ควรกระทำคือการชมเป็นระยะระยะ เพื่อให้เขายังคงทำ ตามกฎกติกาการรับประทานอาหารที่เราตั้งไว้เนี่ยอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็น 12 ข้อวิธีป้องกันไม่ให้ลูกเกิดปัญหาการกินนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเป็น 12 ข้อที่ควรปฏิบัตินั่นเองค่ะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะขอไปกินข้าวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ